สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธหรือว่าเมอร์คิวรีถือเป็นเทพแห่งการสื่อสาร เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา และดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้อิทธิพลในแง่มุมของสติปัญญา การเอาตัวรอด เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง หรือมีการโคจรปกติ เจ้าชะตาจะมีการใช้สติปัญญามากกว่าสัญชาตญาณค่ะ มีโอกาสของการเริ่มต้นการเดินทางและถือว่าเป็นดาวที่มีความยืดหยุ่นอย่างมาก เป็นดาวที่มีความสัมพันธ์กับจิตใจของมนุษย์เราค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือว่าโคจรวิปริต ก็จะส่งผลในแง่มุมของความรู้ความสามารถและการเอาตัวรอด การตัดสินใจในทิศทางต่างๆอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาด มองเห็นสิ่งที่ผิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมีน และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ 27 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายน ปี 2567 ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน นั่นก็คืออยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่าน ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางมรดก หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่การงาน หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยในช่วงที่ผ่านมา หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่คุณได้สร้างบ้าน หรืออาจจะเริ่มก่อร่างสร้างความมั่นคงให้ชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนคะ หลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันผ่านเข้ามา บางคนก็อาจจะพึงพอใจในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีมีนบางคน ก็อาจจะไม่ทันได้ตั้งรับต่อการเปลี่ยนแปลง และอาจจะไม่ได้พึงพอใจกับเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะในระยะนี้ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา หลายๆคนนะคะก็จะเริ่มมองเห็นลู่ทางหรือช่องทางใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณเองบางสิ่งที่มันยังไม่พอใจยังไม่ถูกใจคุณหรือหลายๆสิ่งที่มันยังไม่แน่ยังไม่นอนยังไม่ลงตัวลงรอยก็จะเริ่มเห็นลู่ทางเห็นช่องทางที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความมั่นคงค่ะยกตัวอย่างเช่นหากชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกยังไม่พอใจในตำแหน่งของตัวเองซึ่งเป็นตำแหน่งในหน้าที่การงานหรือบางคนยังไม่พอใจในเงินเดือนก็อาจจะริเริ่มมองหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มมองหาการทำงานเพิ่มมองหาลู่ทางใหม่ๆที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนหรือรายได้ให้กับตัวคุณค่ะอิทธิพลของดาวพระพุธจะช่วยปรับและขยับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่กับร่องกับรอยเรื่องราวใดที่มันยังไม่ลงตัวก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มลงตัวมากขึ้นนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาครั้งนี้นะคะอีกไม่นานก็จะมีดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์มาร่วมด้วยซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณส่วนดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวที่ส่งอิทธิพลดีๆต่อดาวพระพุธนะคะเพราะเป็นทั้งดาวคู่มิตรและดาวคู่ธาตุน้ำซึ่งจะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงมีความสำเร็จในแง่มุมของโชคลาภมีความสำเร็จในแง่มุมของการทำงานเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่จะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีมีนคะคุณจะได้ข้องเกี่ยวกับการพูดการเจรจาข้องเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานข้องเกี่ยวกับผู้คนมากขึ้นค่ะและในระยะนี้จะเริ่มมองเห็นลาภผลผลประโยชน์กำไรหรือผลประโยชน์ลาภผลทางการเงินที่จะมาจากหลากหลายช่องทางนะคะซึ่งสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากค่ะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสหัชชะก็หมายถึงสื่อออนไลน์หรือเป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนั่นเองนะคะในระยะที่ดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ต่างก็มาโคจรอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ตัวคุณจะข้องเกี่ยวกับความสนุกสนานความบันเทิงเพราะปุตตะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสนุกความรื่นเริงเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆเป็นพลังงานของเด็กเป็นพลังงานของวัยรุ่นเป็นพลังงานของความสนุกสนานค่ะซึ่งชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีเกณฑ์สังสรรค์ปาร์ตี้พบปะผู้คนมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวหรืออาจจะมีความสบายอกสบายใจบางอย่างเข้ามา บางทีนะคะคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากบุตรบริวารจากลูกหลานของคุณก็เป็นไปได้ใครที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชานะคะช่วงนี้ลูกน้องบริวารอาจจะสร้างผลงานดีนะคะหรือว่าอาจจะทำยอดให้ถึงเป้าหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เขาเชื่อฟังคุณไม่ค่อยโต้เถียงไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณหากคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วงนี้ลูกหลานอาจจะนำข่าวดีบางอย่างมาฝากหรือสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณและคนในครอบครัวได้ดีเลยค่ะระยะนี้สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีไอเดียมีปัญญามากขึ้นเพราะคำว่าปุตตะก็หมายถึงริเริ่มสิ่งใหม่หมายถึงไอเดียนะคะหมายถึงสิ่งใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆนะชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะนี้แม้ว่าแนวคิดหรือไอเดียต่างๆมันอาจจะยังไม่ได้สร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณแต่อย่างน้อยก็จะพอทำให้คุณมองเห็นลู่ทางมองเห็นโอกาสแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าตัวคุณนั้นไม่ได้ถูกปิดกั้นจะมีสิ่งใหม่ๆมาให้คุณได้เรียนรู้อยู่เสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับสถานะอายุและเวลาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนนะคะอาจจะได้รับโอกาสไม่เท่ากันบางคนอาจจะได้รับโอกาสมากบางคนก็ได้รับโอกาสน้อยย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงของแต่ละบุคคลค่ะ ในระยะที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานี้นะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์สมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเสน่ห์อย่างมากค่ะมีคนเข้าหาคุณอยู่เรื่อยๆยิ่งถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะก็จะยิ่งเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีการพูดวาจากิริยาท่าทางของคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์สามารถที่จะดึงดูดได้ทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยดังนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนรู้จักดูแลในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวให้ดีนะคะโอกาสตรงนี้คุณเอามาปรับใช้ในด้านการทำงานได้เลยการพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คนการพูดเพื่อเสนอขายสินค้าการพูดในแง่มุมของการเซ็นสัญญาหรือการทำข้อตกลงต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปรียบค่ะซึ่งในระยะนี้นะคะหากชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์การแข่งขันมีการสู้กับคดีความหรือการเรียกร้องสิทธิประโยชน์อะไรของตัวคุณนะคะสมัยมองว่าโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับชัยชนะนั้นมันค่อนข้างเด่นชัดค่ะเพียงแต่ว่าชัยชนะที่คุณได้รับมามันมีเกณฑ์ที่จะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างเช่นหากชาวลัคนาราศีมีนมีคดีความหรือกำลังอยู่ในช่วงของการสอบแข่งขันหรืออาจจะมีเกณฑ์เปรียบเทียบผลงานกับใครบางคนคุณก็อาจจะต้องทุ่มเวลานะคะแล้วก็ทุ่มความพยายามอย่างหนักในการอ่านหนังสือสอบ ในการดำเนินเรื่องสู้คดีความต่างๆจนในที่สุดทำให้ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนที่คุณรักไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนในครอบครัวบางคนนะคะจากที่เคยไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงช่วงนี้ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าคุณนั้นจะต้องทุ่มเวลาไปกับด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อดาวอริมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะมันก็มีเหตุที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอยู่นะคะนั่นก็คือเรื่องของการถูกทำให้เสียชื่อเสียงถูกติฉินนินทาหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นถูกเพ่งเล็งถูกจับผิดจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนบางกลุ่มหากชาวลัคนาราศีมีนทำงานอยู่ในหน่วยงานหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะคุณก็ไม่ควรที่จะทำผิดกฎผิดกรอบอย่าทำอะไรผิดศีลผิดจริยธรรมค่ะมันจะมีผู้คนที่คอยเพ่งเล็งและจับผิดคุณอยู่ถ้าหากว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นมันอาจจะถูกซ้ำเติมแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้จึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนระมัดระวังเนื้อระมัดระวังตัวด้วยในช่วงนี้ค่ะลำดับต่อมานะคะดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเมื่อดาวมรณะสถิตอยู่ในเรือนปุตตะนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างไกลกับลูกหลานหรือห่างไกลกับคนที่คุณรักรวมไปถึงสิ่งของบางสิ่งบางอย่างมันมีโอกาสที่จะสูญหายไปแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือสิ่งที่หายไปมีเกณฑ์ที่จะได้กลับคืนมาเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเกตได้ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะนั่นเองค่ะสูญเสียบางอย่างอาจจะได้สิ่งใหม่มาทดแทนนะคะนี่คือข่าวดีของชาวลัคนาราศีมีนแต่มันก็มีเหตุที่จะต้องห่างไกลจากคนรักห่างไกลจากลูกหลานมีความเป็นห่วงเป็นใยใครบางคนมากเป็นพิเศษในระยะนี้ด้วยเช่นกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพุธที่โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ